ท่านผู้ชม เศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยออกมาวิงวอนมีไหมเพลงวิงวอน วิงวอนว่ายังไง ขอให้ทุกฝ่ายมองเป้าหมาย หลัก ตั้งรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตย
ค่ะ
ปมเก้าอี้ประธานสภา ผลออกมาทางไหนก็ให้ยอมรับ
มันต้องมีทั้งคนได้และคนเสียค่ะ
ขอให้เพื่อไทยก้าวไกลเคลียร์กันให้จบ คุณเศรษฐานี่บอกว่ายังไง คาดว่าการหารือยังมีหวังและผลออกมาทุกฝ่ายจะพอใจ
นักข่าวก็เลยถามว่าแล้วถ้าตกลงกันไม่ได้ การเสนอตัวกลางถือเป็นทางออกใช่หรือไม่
อืม
อันนี้คุณเศรษฐาบอกว่าขึ้นอยู่กับการเจรจาแล้วก็ขึ้นกับทั้งสองฝ่ายว่ายอมรับกันได้หรือไม่
อืม
แต่ควรจะใช้เหตุผลในการพูดคุยกันยึดเป้าหมายเป็นหลักก็คือรัฐบาลต้องเป็นของฝ่ายประชาธิปไตย
อืม
ถามต่อไปอีกเนี่ยเพื่อไทยมีข่าวว่าจะดันคุณวันนอร์เป็นประธานสภาคุณเศรษฐามองยังไงคุณเศรษฐาบอกได้ยินข่าวนี้มาเหมือนกันมองว่าเป็นการตกลงร่วมกันระหว่างแปดพรรคมากกว่า
อืม
ถามต่อไปอีกว่าแล้วความคิดของคุณเศรษฐาคุณวันนอร์มีความเหมาะสมหรือไม่ที่จะเป็นตัวกลางถ้าสองพรรคตกลงกันไม่ได้
คำถามนี้ตอบยาก
เพราะมีการโยนชื่อมาหลายคนและทุกคนก็มีประสบการณ์จึงไม่เป็นธรรมถ้าจะให้คุณเศรษฐามาเป็นคนตัดสินว่าเหมาะหรือไม่เหมาะแต่เชื่อว่าเรามีความพยายามกันทุกฝ่ายเพื่อให้ได้รัฐบาลประชาธิปไตยทำงานร่วมกันโดยมีเป้าหมายหลักคือทำเพื่อประชาชน
อืม อืม คุณเศรษฐาบอกไม่ว่าจะมาจากไหนก้าวไกลเพื่อไทยหรือคนกลางก็มีทั้งคนได้คนเสียทั้งนั้น
ก็อยากจะวิงวอนว่าอันนี้เป็นเพียงการเริ่มต้นการเดินทางขอวิงวอนว่าไม่ว่าผลจะออกมาทางไหน
อืม
ขอให้ทุกฝ่ายยอมกันบ้างเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติ
ถ้าประธานสภาเป็นคนกลางจริงอันนี้จะข่าวถาม
ค่ะ
เดินหน้าราบรื่นไหม เพราะมันก็แสดงให้เห็นว่าถ้าเป็นคนนอกจะเป็นเหมือนกันไม่ไว้เนื้อเชื่อใจสองพรรคระแวงกันนะพูดกันตรงๆ
อ่าคุณเศรษฐาก็เลยบอกว่ามันคงจะเป็นเรื่องของคะแนนที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันก็เพื่อไทยก้าวไกลนะคะสสเพื่อไทยก็เลยหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาก็ยอมรับว่ามันเป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันแต่ก็ควรจะมองที่จุดมุ่งหมายเดียวกันเอาโจทย์ที่ว่าวันนี้เรามาทำงานเพื่ออะไรเพื่อประชาชนใช่หรือไม่
อืม สุดท้ายเนี่ยคุณเศรษฐานี่ใช้คำว่าวิงวอนจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
ว่าขอให้วิงวอนจริงๆเหลือเวลาอีกสามสิบหกชั่วโมงนะเวลาที่พูดเนี่ย
ขอวิงวอน ดู แต่ก็ดูแล้วจากบรรยากาศที่ได้คุยกันเนี่ยก็ยังเชื่อว่าทุกคนอยากให้ฝ่ายเราจับมือกันเดินหน้าต่อไปได้
อ่ะ